สวัสดีครับ Autospinn วันนี้พาทุกท่านมาอยู่กับ Toyota Hilux Revo GR Sport นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นที่เปิดตัวใหม่นะฮะมาพร้อมกับชุดแต่ง จีอาร์สปอร์ต รอบคันนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยในชุดแต่ง จีอาร์สปอร์ต เนี่ยเราคงคุ้นเคยกันใน Toyota Corolla Altis นะครับ Supra นะฮะแล้วก็ Yaris นะครับที่ใช้เป็น จีอาร์สปอร์ต นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ สี่ ของ Toyota แล้วนะฮะที่ใช้เป็นรุ่น จีอาร์สปอร์ต และสำหรับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาชม สาม รุ่นนะครับนั่นก็คือ จีอาร์ Sport ในรุ่นกระบะยกสูง แล้วก็ จีอาร์ Sport Revo ตัวเตี้ยนะครับแล้วก็เป็นรุ่น Z Edition นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันนี้กันก่อนเลยนะฮะคันนี้ก็เป็นรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดแปด ลิตร สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซีนะครับ สองร้อยสี่ แรงม้าที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที ในส่วนของแรงบิดนะครับอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาทีส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะพร้อม Sequential Shift และ Paddle Shift หลังพวงมาลัยครับในส่วนของกระจังนะครับจะแตกต่างกับ Revo ในรุ่นอื่นๆนะครับเพราะว่าตัวกระจังของเขาเนี่ยมีคำว่า โตโยต้าให้ที่ตัวกระจังเลยนะฮะแล้วก็มีคำว่า จี อาร์ อยู่อยู่ทางด้านข้างนี้นะครับและตัวกระจังของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำเมทัลลิกนะครับก็ดูแล้วเนี่ยสวยงามลงตัวมากนะครับผมมีกล้องด้านหน้าให้ด้วยนะฮะซึ่งกล้องเนี่ยมีให้ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวานะครับเรียกได้ว่าเป็นกล้องมุมมองแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับในส่วนของไฟหน้าครับก็เป็นไฟหน้าแบบ bi-beam แอล อี ดี นะฮะซึ่งตัวไฟเนี่ยสวยงามมากๆครับมีระบบเปิดปิดไฟสูงต่ำด้วยนะฮะแล้วก็มีระบบ Follow Me Home ด้วยนะฮะและตัวด้านล่างของเขาเนี่ยก็จะเป็นไฟตัดหมอกครับเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ด้วยนะฮะและที่ชายล่างของเขาเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาตกแต่งด้วยชุดที่เป็นสีดำนะฮะซึ่งพอตัดกับตัวรถแล้วเนี่ยดูสวยงามลงตัวมากๆเลยนะฮะยิ่งรถเป็นสีขาวแล้วด้วยเนี่ยก็คือเป็นสีดำตัดกับตัวสีขาวสวยงามลงตัวเลยทีเดียวนะครับเรามาต่อกันที่ด้านข้างครับด้านข้างในรุ่นนี้เนี่ยก็จะได้เป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะฮะ ซึ่งล้อแม็กของเขาเนี่ยก็เป็นลายที่สวยงามมากเลยนะอ่าเป็นเหมือนลาย two-tone นะฮะเป็นตัวสีดำเงาแล้วก็ตัดกับตัวที่เป็นสีเงินออกรมดำนิดนึงนะฮะรัดด้วยยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับตัวคาลิปเปอร์เบรกของเขาเนี่ยก็จะเป็นคาลิปเปอร์เบรกสีแดงนะฮะสำหรับระบบการสะเทือนนะครับเขาก็ได้ปรับเซตใหม่เหมือนกันนะฮะด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงนะครับแล้วก็ยังใช้โช้คอัพแบบ monotube นะฮะซึ่งมีเฉพาะในรุ่น จีอาร์สปอร์ต เท่านั้นนะครับส่วนโช้คหลังนะครับก็เป็นแบบแหนบซ้อนนะครับพร้อมโช้คอัพแบบ monotube เหมือนกันนะฮะซึ่งก็มีเฉพาะในรุ่น จีอาร์สปอร์ต เท่านั้นนะครับก็ได้ในเรื่องของความนุ่มนวลและก็ความหนึบนั่นเองนะฮะเรามาต่อกันที่กระจกมองข้างนะฮะในรุ่นนี้เนี่ยก็จะได้เป็นกระจกมองข้างที่เป็นสีดำนะครับ พับและปรับได้ด้วยไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะฮะด้านล่างของกระจกเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขามีกล้องให้ด้วยนะฮะ ซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปครับว่ากล้องเขามีให้แบบรอบคันเลย สามร้อยหกสิบ องศา Panoramic View และนอกจากนี้นะฮะยังมีไฟ Welcome Light ให้ด้วยนะครับ มีโลโก้ จี อาร์ แปะอยู่ด้านใต้ของกระจกนะครับ แล้วก็มีเป็นสติกเกอร์ตกแต่งบริเวณประตูนะฮะ ก็มีทั้งประตูหน้าประตูหลังซ้ายขวานะครับ เมื่อเปิดประตูสีเดียวกับตัวรถนะครับ เมื่อกุญแจอยู่ที่ตัวเราสามารถกดปุ่มตรงนี้แล้วก็เปิดเข้าไปนั่งภายในรถได้เลยนะฮะ เรามาต่อกันที่ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายของเขาเนี่ยก็ตัวฝาท้ายเนี่ยมีระบบผ่อนแรงด้วยนะ เราสามารถเปิดแบบมือเดียวสบายๆเลยนะฮะ ก็คือไม่หนักเบามากๆนะครับ แล้วก็มีเป็นไฟเบรกนะฮะ มีกล้องมองหลังติดให้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เล่นลวดลายที่เป็นสติกเกอร์ตกแต่งนะครับ พร้อมกับโลโก้ จี อาร์ ที่อยู่ทางด้านท้าย ด้านล่างของเขาเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์สำหรับถอย มีให้อยู่ทั้งหมด สี่ จุด ก็โดยรวมของด้านท้ายเนี่ยค่อนข้างสวยงามมากเลยนะ แล้วก็ตัวไฟท้ายของเขาเนี่ยก็เป็นไฟแบบหลอด แอล อี ดี แต่ว่าตัวไฟเบรกแล้วก็ไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยจะได้เป็นหลอดแบบฮาโลเจนนะครับ จะเป็นหลอดแบบธรรมดาครับ แล้วก็ชุดบาร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำเงานะครับ ก็ตัดกับตัวรถสวยงามมากๆนะฮะ ซึ่งทำให้ตัวรถด้านท้ายเนี่ยมันดูเต็มแล้วก็ดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะครับ เสาอากาศนะฮะก็ได้เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามด้วยนะฮะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับที่เขาได้เพิ่มขึ้นมาให้เนี่ยก็มีระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้างหรือว่า blind spot นะครับ ระบบเตือนขณะถอยรถ อาร์ ซี ที เอ นะครับ แล้วก็มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันบ้างครับว่าเขาจะให้ออปชันอะไรมาบ้าง สำหรับภายในนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เบาะหลังกันก่อนนะครับเบาะหลังเนี่ยก็เหมือนกับในรุ่น Revo ก่อนหน้านี้เลยนะฮะในเรื่องของขนาดตัวรถรวมไปถึงการโดยสารนะครับผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับแต่นั่งแล้วศีรษะก็ยังมีพื้นที่เหลืออยู่พอสมควรนะครับในส่วนของพื้นที่หัวเข่าเนี่ยอันนี้ผมถอยเบาะมาสุดแล้วนะก็ยังพอมีพื้นที่เหลืออยู่นะครับแต่การใช้งานจริงเนี่ยก็ต้องขยับเบาะไปอีกนิดนึงนะครับโดยรวมการโดยสารเนี่ยก็ถือว่าเป็นรถที่โดยสารได้สบายอยู่นะแล้วก็คนที่นั่งตรงกลางนะครับก็สามารถวางเท้าได้เพราะว่าตรงนี้เนี่ยตรงพื้นของเขาเนี่ยไม่ได้อยู่สูงมากนักนะครับแล้วก็มีแอร์หลังให้สองจุดนะครับมีกระเป๋าหลังเบาะให้สองฝั่งนะครับแล้วก็มือเปิดประตูเป็นสีเงินโครเมียมนะครับแล้วก็ที่วางแขนของเขาเนี่ยก็จะเป็นวัสดุแบบ soft touch นะครับพร้อมกับเดินด้ายเย็บที่เป็นด้ายเย็บสีแดงนะครับแต่จุดเด่นของเขาเลยนะฮะนั่นก็คือตัวเบาะหน้าครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับสำหรับเบาะหน้านะครับจุดเด่นเลยก็คือนี่ฮะตรงหัวหมอนของเขาปักคำว่า จี อาร์ นะฮะมีเฉพาะในรุ่นนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็วัสดุที่เขาใช้เนี่ยก็เป็นหนังสลับกับตัวผ้านะฮะแล้วก็เป็นเบาะรูนะฮะเบาะรูของเขาเนี่ยเมื่อเรามองเข้าไปข้างในเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับก็สวยงามมากๆนะฮะแล้วก็บริเวณหัวไหล่เนี่ยก็จะเป็นหนังสีแดงนะฮะก็ตัดกับตัวเบาะที่เป็นเบาะสีดำค่อนข้างลงตัวเลยนะฮะแล้วก็เดินด้ายเย็บสีแดงด้วยนะครับส่วนพวงมาลัยนะฮะก็เป็นพวงมาลัยแบบสามก้านหุ้มหนังเดินด้ายเย็บสีแดงนะครับมีจุดที่เป็นสีแดงด้วยนะฮะด้านบนนี่เขาก็สลับเป็นสีแดงให้แล้วก็มีโลโก้ จี อาร์ ติดให้ที่ด้านล่างของพวงมาลัย นะครับมี Paddle Shift หลังพวงมาลัยนะฮะแล้วก็มีปุ่มสำหรับควบคุมจอเครื่องเล่นที่อยู่ตรงกลางแล้วก็จอเรือนไมล์นะครับผมเบาะนะครับก็เป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะฮะในส่วนของจอเครื่องเล่นของเขาเนี่ยก็เป็นจอเครื่องเล่นขนาดใหญ่นะครับรองรับ Apple CarPlay ด้วยนะฮะแล้วก็เป็นระบบ Touch Screen นะครับแล้วก็สีเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสีดำเงาๆนะฮะตรงนี้เป็นวัสดุที่เป็นเหมือนสีเงินโครเมียมรมดำนะฮะวัสดุที่ใช้ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นแบบพลาสติกแข็งครับตรงนี้เป็นพลาสติกแข็งเหมือนกัน นะฮะและจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะฮะก็คือเขาใช้แอร์แยกแบบสองโซนซ้ายขวานะครับเราสามารถปรับได้แยกซ้ายขวาเลยเป็นอิสระจากกันนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะการปรับเปลี่ยนระบบขับเคลื่อนเนี่ยก็จะใช้เป็นแบบลูกบิดแบบนี้นะครับ แล้วก็มีช่องสำหรับจ่ายไฟให้นะฮะสองจุดนะครับเป็นช่องจ่ายไฟแล้วก็มีช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี ที่เป็นแบบหัว A เนี่ยให้หนึ่งจุดนะครับมีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำนะฮะแล้วก็เกียร์ของเขาเนี่ยเป็นเกียร์ออโต้หก speed นะครับที่เป็นแบบขั้นบันไดมีปุ่ม Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับ ที่วางแขนก็เป็นที่วางแขนขนาดใหญ่นะครับเมื่อเปิดไปแล้วเนี่ยก็จะพบกับช่องจ่ายไฟนะฮะ ที่เป็นแบบปลั๊กเสียบนะฮะซึ่งเป็นเหมือนปลั๊กบ้านเราสามารถเสียบได้ที่ตรงนี้ นะครับหน้าจอเรือนไมล์ของเขาเนี่ยก็สวยมากเลยนะฮะเป็นจอ ที เอฟ ที นะฮะเป็นจอสีนะฮะและนอกจากนี้นะครับจอของเขาเนี่ยยังสามารถดูภาพกล้องมุมมองแบบสามร้อยหกสิบองศาได้ด้วยนะฮะก็ช่วยให้การขับขี่เนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นและเมื่อเราอยู่ในตำแหน่งเกียร์ถอยเนี่ยเขาก็จะตัดมาเป็นกล้องถอยหลังให้นะฮะ แต่โดยรวมออปชันที่เขาให้มาภายในเนี่ยก็ถือว่าสวยงามลงตัวมากๆนะฮะสำหรับชุดแต่งของเขานะครับอ๋อลืมบอกไปนะฮะปุ่มสำหรับสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับก็เป็นโลโก้ของ จี อาร์ ด้วยนะฮะครับแล้วก็ตัวแป้นเหยียบเนี่ยเป็นแป้นเหยียบแบบสปอร์ตนะครับอ่ะเอาเป็นประมาณนี้กันก่อนละกันนะฮะสำหรับใน Toyota Hilux Revo รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อที่เป็น จีอาร์ Sport นะครับเดี๋ยวเราไปต่อตัวเตี้ยที่เป็น จีอาร์ Sport กันบ้างครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในรุ่นนั้นเขาจะให้อะไรมาบ้างเรามาต่อกันที่ Hilux Revo GR Sport รุ่นตัวเตี้ยนะครับในรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตร ขับเคลื่อน สอง ล้อหลังนะครับ สองร้อยสี่ แรงม้าที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที ในส่วนของแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ พร้อม Sequential Shift และ Paddle Shift ที่อยู่หลังพวงมาลัยนะครับ จุดเด่นของในรุ่นนี้นะฮะก็คือการใส่ชุดแต่ง จี อาร์ นะฮะ แต่ว่าชุดแต่ง จี อาร์ ในรุ่นนี้เนี่ยจะแตกต่างกับในรุ่นยกสูงนะ ตัวกระจังของเขาเนี่ยถ้าเป็นในรุ่นยกสูงเนี่ยเขาจะไม่มีเป็นโลโก้ถูกไหมฮะ จะมีคำว่า โตโยต้า เลย แต่ว่าถ้าเป็นในรุ่นตัวเตี้ยเนี่ยรุ่น จี อาร์ ของเขาเนี่ยก็จะมีเป็นโลโก้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตัวกระจังของเขาเนี่ยบริเวณขอบนอกเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ส่วนตัวกระจังที่อยู่ด้านในเนี่ยก็จะเป็นสีดำเมทัลลิกนะครับผม แล้วก็จะมีคำว่า จี อาร์ ที่ด้านข้างนะครับ ก็อันนี้คือดีไซน์ของในรุ่น จีอาร์ Sport ตัวเตี้ยนะครับ แล้วก็ที่ชายล่างของเขาเนี่ยก็จะมีเป็นชุดแต่งนะครับ เป็นสเกิร์ตด้านหน้านะฮะ แล้วก็ตรงด้านล่างของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวกระจังเลยนะฮะ ก็คือสีดำเมทัลลิกนะครับผม โดยรวมเมื่อเรามองจากทางด้านหน้าเข้าไปเนี่ยก็ดูกลมกลืนแล้วก็สวยงาม ลงตัวกับตัวรถนะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับก็จะเป็นไฟหน้าแบบ bi-beam แอล อี ดี นะครับผมและยังมีระบบ Follow Me Home ด้วยนะฮะแล้วก็เปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัตินะครับกรอบไฟตัดหมอกตรงนี้เนี่ยอันนี้คือเขาจะไม่มีเป็นไฟตัดหมอกนะแต่ว่าจะมาเป็นตัวปิดไฟแบบนี้นะฮะก็ทำให้ตัวรถเนี่ยมีความสวยงามเหมือนกันนะฮะซึ่งเขาก็จะตัดกับตัวสีรถนะครับก็จะเป็นสีดำตัดกับตัวสีรถค่อนข้างลงตัวเลยนะฮะอันนี้คือดีไซน์ของทางด้านหน้านะครับสำหรับด้านข้างนะครับตัวล้อแม็กของเขาเนี่ยก็จะได้เป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วสี two-tone นะครับตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะครับส่วนบริเวณขอบนอกเนี่ยก็จะเป็นสีเทาเข้มๆนะครับก็สวยงามเหมือนกันนะฮะส่วนคาลิปเปอร์ก็จะเป็นสีแดงนะครับซึ่งคาลิปเปอร์เนี่ยก็จะได้เป็นคาลิปเปอร์คู่หน้านะครับแต่ว่าคู่หลังเนี่ยก็ยังเป็นแบบดรัมเบรกรัดด้วยยาง สอง หนึ่ง ห้า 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 อาร์ สิบเจ็ด นะครับมีสเกิร์ตด้านข้างให้ด้วยนะฮะและในรุ่นนี้เนี่ยเขาจะเตี้ยลงกว่าในรุ่นปกติเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามมิลลิเมตรนะครับก็มีการปรับเซตช่วงล่างใหม่ให้มีความเตี้ยลงนะฮะในส่วนของระบบช่วงล่างและการสะเทือนนะครับก็ด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงนะครับซึ่งมีเฉพาะในรุ่น จีอาร์สปอร์ต เท่านั้นนะครับส่วนระบบการสะเทือนด้านหลังนะครับก็เป็นแบบแหนบซ้อนกันนะครับพร้อมโช้คที่เป็นแบบ Absorber นะฮะซึ่งมีเฉพาะในรุ่น จีอาร์สปอร์ต นะครับซึ่งโช้คเนี่ยก็จะแตกต่างกับในรุ่นยกสูงเหมือนกันนะครับสำหรับกระจกมองข้างนะครับก็จะได้เป็นสีดำนะครับพับและปรับได้ด้วยไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะฮะแต่ว่าในรุ่นนี้เนี่ยจะไม่ได้กล้องมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศาเหมือนกับในรุ่นยกสูงนะครับมีคำว่า จี อาร์ แปะมาให้ที่ด้านข้างนะครับและก็มีสติกเกอร์ด้านข้างตรงนี้นะฮะมีให้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยนะครับเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามเหมือนกันนะครับไฟท้ายนะครับก็เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะครับแต่ว่าตัวไฟเลี้ยวแล้วก็ตัวไฟเบรกของเขาเนี่ยยังเป็นหลอดแบบฮาโลเจนอยู่นะครับด้านล่างนะฮะก็จะมีเป็นชุด diffuser นะครับซึ่งเป็นสีดำนะฮะอันนี้ผมชอบนะซึ่งมันสวยมากเลยนะถ้าใส่ไปแล้วเนี่ยเพราะว่าเป็น diffuser ที่แบบตั้งแต่ด้านซ้ายลากยาวถึงด้านขวาเลยนะฮะก็ดูแล้วสวยงามนะครับไม่มีกล้องหลังให้นะฮะในรุ่นนี้ นี่เวลาเปิดก็อันนี้จะเปิดหนักกว่าในรุ่นยกสูงนะเพราะว่าเขาไม่มีระบบช่วยผ่อนแรงมาให้นะครับสำหรับในรุ่นตัวเตี้ย ก็จะหนักๆหน่อย นะฮะ เราไปดูภายในรถกันบ้างครับว่าเขาจะให้อะไรมาบ้าง ในส่วนของภายในนะครับเบาะของเขาเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะฮะก็คือตัวหัวหมอนของเขาเนี่ยจะเชื่อมต่อติดกันกับตัวพนักพิงเลยนะฮะจะแตกต่างกันในรุ่นยกสูงนะครับแล้วก็มีปักคำว่า จี อาร์ มาให้ด้วยนะฮะซึ่งตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังนะครับสลับกับตรงกลางที่เป็นผ้านะฮะแล้วก็เป็นเบาะรูด้วยนะฮะมองเข้าไปด้านในเนี่ยก็จะเป็นแบบรูแดงๆนะครับก็ดูแล้วสวยงามลงตัวครับเดินด้ายเย็บสีแดงนะฮะแต่ว่าเบาะเนี่ยยังไม่ใช่แบบปรับไฟฟ้านะครับจะไม่เหมือนกับในรุ่นยกสูงนะครับผม พวงมาลัยเป็นแบบ สาม ก้านนะครับ มีปุ่มมัลติฟังก์ชันซ้ายและขวาสำหรับควบคุมจอเครื่องเล่นขนาด แปด นิ้วที่ตรงกลาง แล้วก็จอเรือนไมล์นะฮะ จอเรือนไมล์เนี่ยก็เป็นจอเฉพาะในรุ่น จีอาร์สปอร์ต เลยนะฮะ ถ้าเป็นรุ่นปกติจะไม่ได้จอเรือนไมล์แบบนี้นะครับ ส่วนจอตรงกลางตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบจอทัชสกรีนนะครับ ระบบแอร์ในรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบระบบลูกบิดธรรมดานะฮะ ยังไม่ใช่แบบออโต้นะครับ แล้วก็มีช่องสำหรับจ่ายไฟเนี่ยมีให้ สอง ช่องนะครับ มีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะฮะ ในรุ่นนี้ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้หก สปีด แล้วก็ดีไซน์ของหัวเกียร์เนี่ยเขาจะใช้เป็นสี Silver Smoke นะฮะ เป็นสีเทาเข้มๆหน่อยนะฮะ รวมไปถึงตรงชุดคอนโซลตรงนี้ก็จะเป็นสี Silver Smoke เหมือนกัน นะครับ วัสดุที่ใช้ตรงนี้ก็เป็นแบบพลาสติกแข็งนะฮะ มี Paddle Shift หลังพวงมาลัยให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะ แล้วก็โลโก้ที่อยู่ด้านล่างของพวงมาลัยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยยังใช้เป็นกุญแจอยู่นะ ยังไม่ใช่เป็นแบบปุ่มสตาร์ทนะ ก็เป็นแบบกุญแจรีโมทนะครับผม โดยรวมของภายในเนี่ยก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับในรุ่น จีอาร์สปอร์ต ตัวเตี้ยนะครับ เรามาต่อกันที่ Hilux Revo Z Edition นะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรุ่น Z Edition ที่เขาใส่ชุดแต่ง RAZER นะฮะ เป็นการยำรวมกันนะครับ จะเห็นได้ว่ามีทั้งสติกเกอร์ตกแต่งรอบคันนะฮะ แล้วก็ชุดสเกิร์ตที่มีรอบคันเช่นเดียวกันนะครับ กระจังหน้านะครับก็เป็นสีเมทัลลิกนะครับ แล้วก็มีสีเงินโครเมียมล้อมรอบนะฮะ ซึ่งก็ดูสวยงามลงตัวกับตัวรถนะครับ ในส่วนของไฟหน้าเนี่ยถ้าเป็นในรุ่น Mid ขึ้นไปนะฮะ ก็คือในรุ่นตัวกลางไปจนถึงตัวท็อปเนี่ยก็จะได้เป็นไฟหน้าที่เป็นแบบ bi-beam แอล อี ดี นะฮะ พร้อมระบบ Follow Me Home นะฮะ ด้านล่างนะฮะชุดสเกิร์ตเนี่ยก็จะเป็นชุดสเกิร์ตของ RAZER Package นะครับ จะมีสเกิร์ตให้รอบคันเลย รวมไปถึงสติกเกอร์ที่อยู่บริเวณฝากระโปรงหน้านะฮะ ในจุดนี้เนี่ยก็จะต้องเสียเงินซื้อเพิ่มนอกเหนือจากตัว Z Edition นะครับผมสำหรับตัวล้อนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยก็ใส่เพิ่มเข้าไปนะฮะอยู่ใน RAZER Package นะครับเป็นล้อสีขาวนะฮะเฉพาะตัวล้อเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะถ้าจำไม่ผิดนะครับตัวล้อนะครับก็ดูสวยงามกับตัวรถนะฮะกระจกมองข้างนะฮะเป็นสีเงินโครเมียมครับพร้อมกับมีไฟเลี้ยวให้ในตัวพับและปรับได้ด้วยไฟฟ้านะฮะด้านข้างมีสเกิร์ตเหมือนกันนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์ตกแต่งนะฮะนี่ RAZER นะฮะ ก็ยาวไปจนถึงด้านหลังเลยครับนี่สำหรับสติกเกอร์นะฮะด้านท้ายนะครับก็มีสติกเกอร์ให้เหมือนกันนะฮะนี่แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสติกเกอร์ที่เขียนว่า Z Edition นะครับฝาท้ายก็จะเป็นสติกเกอร์ตกแต่งเหมือนกันนะฮะแล้วก็จะมีเป็นชุดสเกิร์ตด้านหลังนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีดำนะฮะในส่วนของไฟท้ายนะครับก็จะได้เป็นไฟแบบ Light Guiding นะครับสวยงามแบบนี้เลยนะฮะแต่ว่าตัวไฟเบรกแล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยจะได้เป็นหลอดแบบฮาโลเจนนะครับเมื่อมองตอนคืนรวมๆแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวลำแสงของไฟเนี่ยสวยงามมากๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันบ้างครับ สำหรับภายในนะครับตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะผ้านะครับพร้อมกับเดินด้ายเย็บที่เป็นด้ายเย็บสีขาวนะครับแผงคอนโซลเนี่ยก็จะดูสวยงามเหมือนกันนะก็คือเขาใช้เป็นสีดำเมทัลลิกนะครับแล้วก็ เล่นลวดลายที่เป็นสีเงินด้านๆแบบนี้นะฮะ ตัวจอนะครับก็จะเป็นจอที่รองรับ Apple CarPlay ด้วยนะครับนี่จอก็เป็นจอขนาดใหญ่เหมือนกันนะฮะ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับก็เป็นแบบพวงมาลัยหุ้มหนังนะฮะมีปุ่มมัลติฟังก์ชันสำหรับควบคุมจอเรือนไมล์แล้วก็จอเครื่องเล่นที่อยู่ตรงกลางนะครับมีตัวเลือกที่เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะฮะสำหรับในรุ่น Z Edition นะครับมีปุ่ม Eco แล้วก็ปุ่ม Power นะฮะโดยรวมของภายในเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ ลิตร สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซีนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีครับในส่วนของแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง สองพัน รอบต่อนาที และสำหรับคันนี้นะครับก็จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะพร้อม Sequential Shift นะครับครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือ Toyota Hilux Revo นะครับที่ได้เปิดตัวใหม่ในรุ่น จีอาร์สปอร์ต พร้อมกับในรุ่น Z Edition นะฮะแล้วก็ยังมีอีกหลายรุ่นนะครับที่เขาได้ปรับปรุงโฉมใหม่นะฮะให้มีออปชันที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับและถ้าหากท่านใดสนใจนะครับก็รับชมตัวจริงได้ที่โชว์รูม โตโยต้าได้ทุกสาขานะครับสำหรับวันนี้ Autospinn ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ